อะไรเอ่ย Capricorn นะครับผม Crappy นะฮะ Capricorn นะครับ ชาวราศีมังกร Capricorn ราศีมังกรเราเอาเด็กนี้ดีกว่านะฮะ เราไม่เล่นลูกเล่นมากนะฮะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาพุ่งชน คือราศีมังกรนี่ สัญลักษณ์ก็คือแพะภูเขานะครับผม เดี๋ยวเขาพุ่งชนเรานะครับ น่ากลัว ชาวราศีมังกรนะครับ โอเค คู่ของคุณนะฮะ คู่ของคุณผม <coughs> คุณได้พลังงาน Six of Swords นะครับผม Six of Swords นะครับผมรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ เคยอยู่ในความสัมพันธ์ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ <laughs> มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วเขาเดินออกหรือยังจัดการหย่าร้างเป็นต้นนะครับผม หรือมีความสัมพันธ์ค้างคาอยู่นะฮะ <coughs> ถามว่าเขายังมีใจหรือเขานู่นนี่นั่นกับฝ่ายนู้นหรือเปล่า ผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำแต่ว่าใจอ่ะผมคิดว่ามันไม่ได้มีแล้วนะครับผมด้วยพลังงานของSix of Swords ตรงนี้นะผมรู้สึกว่า ใจอ่ะไม่ได้มีนะครับผม แต่ว่ายังมีภาระหน้าที่อยู่นะฮะแล้วก็มันเป็นลักษณะที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของเขาเป็น transition ของเขานะครับผมSix of Swords เนี่ยเป็นลักษณะที่เขามองเห็นตัวคุณเป็นจุดมุ่งหมายใหม่ เป็นความหวังใหม่ เป็น แรงบันดาลใจใหม่นะครับผมรู้สึกว่ามันก็ดีไม่น้อยที่ตัวคุณได้ไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับคู่ของคุณในอนาคตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสก็จะอยู่เหมือนลักษณะที่ตัวคุณไปช่วยเหลือเขาใน moment ที่แบบ เขาเรียกอะไร เขากำลังเดือดร้อนหรือเขากำลังต้องการอ่ะผมรู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะด้วยพลังงานของ Six of Swords นะครับผม ไม่ได้ดีนะครับผมแต่ว่าคุณได้คนที่มี เขาเรียกอะไรประสบการณ์มาก่อนนะฮะคนที่มีประสบการณ์มาก่อนไม่ได้ตลกนะคนที่มีประสบการณ์มักจะ นำประสบการณ์มาและแก้ไขในส่วนนั้นนะครับผมยกเว้นซะว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีดาวอะไรที่เป็น maltreatment หรือว่าเป็นจุดที่ไม่ดีที่อยู่ในฉากของเขานะผมถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนยากแต่ถ้าเกิดคนทั่วๆไปเมื่อผ่านสิ่งไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยมักจะไม่อยากไม่ให้ตัวเองหรือ partner ของตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะสบายใจสบายตัวแล้วก็เหมือนกับ เขาเรียกระมัดระวังแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับผมคราวนี้เขาเป็นอย่างไรนะคือ Nine of Swords นะ ถ้าคุณคบกับเขาตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างกังวลเขาค่อนข้างกังวลกับตัวคุณเองกังวลอะไรคะหมอหนูสบายๆค่ะ relax ค่ะไม่ใช่นะคือเขากังวลกับลักษณะที่ เขาเคย fail มาก่อนเขากลัวที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขากลัวที่จะทุ่มเทให้คุณด้วยเพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะผิดหวังเขากลัวว่าเขาจะเสียใจเขากลัวว่าสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ทุ่มเทมากไปผมรู้สึกว่า เขามองคุณเป็นความหวังก็จริงแต่เขาก็อยากแหยงไม่กล้ามากพอที่จะแบบสร้างความสัมพันธ์กับคุณนะเพราะว่าเหมือนกับเขาเจ็บมาเจ็บมาเจ็บมาเยอะนะเจ็บมามากพอนะครับผมจนกระทั่งอยากที่จะ ยืนในจุดใหม่แต่ก็ยังกลัวอยู่นะครับผม โอเค คราวนี้ แล้วอย่างไรนะครับ The World ผมรู้สึกว่าตัวคุณจะเป็นคนคอยเยียวยาตัวเขาได้ผมรู้สึกว่า คุณกับเขา จะดึงในส่วนที่คือผมรู้สึกว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยจะปรับความเข้าใจได้คู่ของคุณในอนาคตนะคุณจะเป็นฝ่ายเยียวยาดูแล ทางนู้นนะครับผมแหม ชาวราศีมังกรนะถ้าคุณไม่เริ่มแล้วใครจะเริ่มนั้นเนี่ยนะฮะ <laughs> Cardinal Earth ผมรู้สึกว่า สิ่งที่เขาเห็นจากตัวคุณเลยก็คืออะไรคือความมั่นคงคือความ ทุ่มเทนะฮะเพราะว่า ambitious ด้วยแล้วก็ความแน่นอนถึงอาจจะโรแมนติกน้อยไปนิดนึงหรืออะไรแบบนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขารู้สึกแบบโอ้ยโรแมนติกดีหวือหวาจีจ๋ากันแต่ว่า มันไม่สำเร็จในความสัมพันธ์เนี่ยผมคิดว่าเขาจะอยู่กับคุณแล้วคู่นี้มีโอกาสที่จะอยู่กับคุณในระยะยาวได้นะครับ The World นะฮะยาวแค่ไหนครับหมอหนึ่ง อันนี้เป็นพลังงานของตัวคุณคุณจะถามปรึกษาส่วนตัวก็ได้หรือคุณจะเลือกถามท้ายคลิปก็ได้แต่คำถามนั้นจะต้องเป็นใช่หรือไม่ใช่คำถามนะโอเค อ่ะชาวราศีมังกรนะครับผมคู่ของคุณที่ คุณนะฮะคู่ของคุณนะฮะ อย่าลืมปรึกษาส่วนตัวนะครับผม add LINE หมอปอง MORPONG 999หมอคะสำหรับคนที่เข้ามาเนี่ย หนูรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเขาก็ดูดีนะแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่หนูอยากจะรู้แล้วก็อยากจะช่วยเหลือเขาแต่ว่าแล้วหนูจะทำยังไงนะฮะปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 999นะครับผม ไปเราไปกันต่อนะฮะด้วย